ดูแล้วคิดอยู่คืออะไรอาบน้ำเข้านอนเพลียเพิ่งโดนแอร์สายการบินหนึ่งแซะเพราะว่า
โอเคค่ะทุกคน พอดีพี่จุ๋มได้รับ request จากน้องๆในไลฟ์นะ ให้ตามมาทำ react นะกับพฤติกรรมเนาะของกลุ่มลูกเรือนะคะ ที่เกิดขึ้นกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ ก็คือคุณใบเฟิร์นเนาะเอาจริงๆแล้วเนี่ยพี่จุ๋มไม่ได้รู้จักกับคุณใบเฟิร์นเป็นการส่วนตัวนะคะ ไม่ได้รู้จักอะไรเลย แล้วก็เพิ่งมาเคยได้ยินข่าวนะคะ ก็อยากจะแสดงความเสียใจด้วยเนาะในฐานะที่เราเคยเป็นลูกเรือมาก่อนค่ะ แล้วก็เคยทำงานทั้งใน business class หรือว่า first class เองด้วยนะคะ ในเรื่องของกรณีนี้ ถ้าเป็นไปตามอย่างที่คุณใบเฟิร์นเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งตามข่าวเนี่ยมีการที่แชร์โพสต์ที่คุณใบเฟิร์นนะคะ ได้รีวิวเรื่องของที่ตัวเองนะคะ ได้เดินทางใน First Class ถูกไหมแล้วก็เอามารีวิวนะคะ แต่มีกลุ่มลูกเรือของสายการบินนั้นกลุ่มหนึ่งค่ะ แชร์โพสต์รีวิวของคุณใบเฟิร์นแล้วก็เอาไปโพสต์ไปคอมเมนต์กัน ไปเหมือนใช้ข้อความนะคะ หรือว่าใช้ถ้อยคำที่เป็นการแซะนะคะ แล้วก็เป็นการที่ไม่ให้เกียรติเนาะอันนี้เนี่ยเอาจริง ๆ แล้วพี่จุ๋มเนี่ยอยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องของสายการบินค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วอ่ะพี่จุ๋มเชื่อว่าพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณทำงานกับสายการบินไหนๆนะคะ มันไม่ควรทำค่ะ อันนี้พี่จุ๋มไม่ได้มาพูดเพื่อที่อยากจะมาแบบดูเป็นนางเอกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือตัวเองเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยทำงานมาจนถึงเป็น supervisor ไม่มีครั้งไหนเลยค่ะ ที่พี่จุ๋มจะเอาเรื่องของลูกค้าแล้วก็เป็นเรื่องที่จริง ๆ แล้วมันไม่เกี่ยวเลย มันไม่ใช่เรื่องของการทำงานใน flight ด้วยซ้ำนะคะพี่จุ๋มเลยคิดว่าไม่เห็นด้วยค่ะกับพฤติกรรมปกติเนี่ยจบ flight มันก็คือจบเลยนะคะ แล้วดูท่าทางเนี่ยคือลักษณะของคุณใบเฟิร์นที่ไปรีวิวก็ไม่ได้ไปแสดงอาการก้าวร้าว หรือว่าในคลิปมันไม่ได้มีการพูดจาว่าร้ายให้กับสายการบินหรือว่าให้กับลูกเรือนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยพี่จุ๋มมองว่าไม่ควรเอาไปพูด ต่อกันมากกว่าค่ะ มันเป็นเรื่องของความคิดเห็นส่วนตัวของคนบางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่าแล้วก็จริง ๆ แล้วตามกฎสายการบินเนี่ยเขาก็มีกฎอยู่แล้วด้วยว่าลูกเรือค่ะ ไม่ควรที่จะเอาเรื่องอะไรของผู้โดยสารนะคะออกมาพูดเลย ถ้าถามว่าถ้าคุณใบเฟิร์นเนี่ย เดินทางแค่ 2 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าจะอาบน้ำหรือว่าจะใช้ที่นอนหรือจะใช้ผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่จุ๋มก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ เพราะว่าเหตุผลของลูกค้าแต่ละคนนะคะมันไม่เหมือนกันเลย บางคนเนี่ยเขาขึ้นมาเขามีความต้องการเนี่ยหลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะของการทำงานบริการ เราไม่สามารถไปกำหนดให้ผู้โดยสารหรือว่าให้ลูกค้าค่ะ อยากได้นั่นหรือไม่อยากได้นั่นได้ มันเป็นเรื่องที่เราต้อง provide ค่ะ คือเราต้องทำตามมาตรฐานของสายการบิน แล้วอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าควรจะได้รับ เราก็ควรที่จะให้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้พี่จุ๋มก็เลยมองว่าไม่ว่าจะเป็น 2 ชั่วโมง หรือว่าจะเป็น 16 ชั่วโมงเนี่ย พี่จุ๋มก็มองว่าลูกค้าก็ควรที่จะได้รับการ treat นะคะ หรือการบริการเนี่ยในมาตรฐานเดียวกัน ไม่ควรที่จะแยกกัน นี่พยายามพูดแบบเป็นกลางเลยนะคะ เอาเป็นว่าเราไม่ไปเจาะจงทั้งตัวบุคคลหรือว่าตัวสายการบินนะคะ แต่พี่จุ๋มมองว่าเป็นพฤติกรรมแล้วกันเนาะ พฤติกรรมของคนบางคนแล้วก็บางกลุ่มนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นความคิดเห็นในส่วนหนึ่งของพี่จุ๋มนะคะ